เรียกว่าเข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วครับสำหรับการหาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาในปีนี้นะครับซึ่งตัวแทนของแต่ละพรรคเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับรีพับลิกันก็คือโดนัลด์ทรัมป์ครับส่วนเดโมแครตก็คือนางกามาลาแฮร์ริสครับแต่ว่าอเมริกานะครับเรารู้กันดีนะครับว่าการเลือกตั้งเนี่ยค่อนข้างจะมีความซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากไปกว่าประเทศอื่นๆเสียหน่อยหนึ่งนะครับวันนี้นะครับก็เลยจะมาสรุปให้ฟังนะครับว่าการเลือกตั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมีอะไรกันบ้างครับ สวัสดีครับ World Snapshot กับผมบิ๊กพอดนัยนิธิธนาพรกุลครับอย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่าการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็ยุ่งยากกว่าประเทศอื่นๆพอสมควรนะครับซึ่งมันก็จะมีหลายขั้นตอนนะครับกว่าที่จะได้ผู้นำประเทศคนใหม่ขึ้นมานะครับ โดยขั้นตอนแรกนะครับก็คือการเลือกตั้งขั้นต้นครับซึ่งก็จะเป็นการเลือกตั้งในพรรคนะครับว่า จะให้ใครเนี่ยขึ้นมาเป็นตัวแทนของพรรคในการไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับโดยหลักๆเนี่ยก็จะมีสองพรรคใหญ่ที่เรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับเดโมแครตกับรีพับลิกันนะครับซึ่งไอระยะเวลาขั้นตอนแรกนี้ครับจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ครับไปจนถึงประมาณช่วงเดือนมิถุนายนในปีที่ต้องมีการเลือกตั้งครับหรือว่าใกล้จะครบวาระของประธานาธิบดีคนปัจจุบันนะครับ การสรรหาตัวแทนพรรคจะจบลงตรงที่คณะผู้เลือกตั้งหรือว่า delegate ของพรรคนะครับเลือกตัวแทนชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของพรรคในการประชุมใหญ่ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นนะครับต้องผ่านขั้นตอนการกำหนดจำนวนคณะผู้เลือกตั้งที่สนับสนุนผู้สมัครเป็นตัวแทนพรรคแต่ละคนซะก่อนซึ่งการกำหนดจำนวนดังกล่าวเนี่ยจะมาด้วยกันสองวิธีครับ วิธีแรกนะครับก็คือการประชุมคอคัสครับซึ่งสมาชิกพรรคจะแบ่งกลุ่มตามผู้สมัครที่ตนเองสนับสนุนและจำนวนเสียงของแต่ละกลุ่มเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดจำนวนคณะผู้เลือกตั้งของแต่ละกลุ่มที่จะไปออกเสียงเลือกผู้แทนพรรคในการชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับส่วนวิธีที่สองนะครับอันนี้เป็นวิธีที่ใช้กันมากที่สุดนะครับก็คือเรียกว่าการเลือกตั้งขั้นต้นครับหรือว่า primary vote นะครับก็คือการลงคะแนนเลือกผู้ที่ต้องการให้ตัวแทนพรรคเนี่ยไปลงชิงตำแหน่งประธานาธิบดีนะครับซึ่งคะแนนที่มอบให้ผู้สมัครเป็นตัวแทนชิงตำแหน่งนี้นะครับก็จะเป็นตัวกำหนดจำนวนคณะผู้เลือกตั้งที่สนับสนุนคนคนนั้นนะครับโดยแต่ละรัฐเนี่ยก็ไม่เหมือนกันอีกครับซึ่งในบางรัฐเนี่ยจะใช้ระบบจัดสรรจำนวนคณะผู้เลือกตั้งตามคะแนนที่ได้นะครับแต่บางรัฐครับจะใช้ระบบที่ชื่อว่า winner takes all นะครับก็คือคนที่ได้คะแนนเลือกตั้งมากที่สุดเนี่ยจะได้เสียงคณะผู้เลือกตั้งไปทั้งหมดนั่นเองครับสหรัฐอเมริกานะครับแบ่งออกเป็นห้าสิบรัฐอย่างที่เรารู้กันนะครับแต่ก็มีสิบสองรัฐนะครับแล้วก็สามเขตนะครับที่จะใช้วิธีการเลือกตั้งแบบคอคัสนะครับส่วนที่เหลือเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีการเลือกตั้งขั้นต้นนะครับหรือว่า primary vote ซึ่งก็เป็นวิธีที่คนไทยของเราเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับคณะผู้เลือกตั้งของ แต่ละพรรคทั่วประเทศนะครับก็จะมีอยู่ประมาณ สี่พันสามร้อยยี่สิบสอง คน ซึ่งผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นตัวแทนพรรคในการไปชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครับจำเป็นที่จะต้องได้เสียงของคนเหล่านี้ครับเกินครึ่งหนึ่งหรือว่าประมาณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง คนครับ ต่อมาในขั้นตอนที่สองนะครับก็คือการประชุมใหญ่พรรคการเมืองครับหลังจากการเลือกตั้งขั้นต้นภายในพรรคเสร็จสิ้นแล้วเนี่ยคณะกรรมการแห่งชาติหรือว่า National Committee นะครับแต่ของแต่ละพรรคก็จะมีการจัดประชุมใหญ่ของพรรคหรือที่เราเรียกกันว่า National Convention เพื่อเลือกตัวแทนของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีครับ โดยคณะผู้เลือกตั้งหรือว่าตัวแทนระดับรัฐที่ได้รับเลือกในการเลือกตั้งขั้นต้นเนี่ย จะให้การรับรองตัวแทนที่มาสมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ตนเองชื่นชอบนะครับจากนั้นพรรคการเมืองจะออกประกาศอย่างเป็นทางการครับว่าจะเสนอชื่อใครเนี่ยเป็นตัวแทนพรรคในการลงชิงตำแหน่งผู้นำประเทศ และในระหว่างการประชุมใหญ่นะครับตัวแทนของผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยก็จะมีการประกาศผู้สมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีหรือว่าคู่หูในการลงสมัครรับเลือกตั้งในในครั้งนั้นๆนะครับ และหลังจากที่จบการประชุมใหญ่พรรคแล้วเนี่ยผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของแต่ละพรรคก็จะเริ่มลงพื้นที่หาเสียงจากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทั่วประเทศครับ ส่วนขั้นตอนที่สามนะครับก็คือเลือกตั้งทั่วไปครับหรือว่า general election นะครับอันนี้เป็นวิธีที่คนไทยเรารู้กันดีอยู่แล้วครับก็คือเดินเข้าคูหากาคนที่ชอบมาให้เป็นตัวแทนของในการบริหารประเทศนะครับซึ่งการเลือกตั้งของอเมริกาในปีนี้นะครับจะตรงกับวันที่ห้าพฤศจิกายนนี้ครับ การเลือกตั้งทั่วไปหรือว่า general election ของสหรัฐอเมริกาครับมันจะมีความแตกต่างจาก การเลือกตั้งของประเทศทั่วๆไปซะหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่การเลือกตัวประธานาธิบดีโดยตรงนะครับซึ่งการเลือกตั้งทั่วไปของสหรัฐเนี่ยมันก็คือการเลือกตั้งเพื่อลงคะแนนเสียงให้กับคนกลุ่มหนึ่งครับที่เรียกว่าคณะผู้เลือกตั้งประธานาธิบดีหรือว่า Electoral College นะครับเพื่อให้คนกลุ่มนี้เนี่ยไปเลือกประธานาธิบดีแทนตนเองนะครับ ซึ่งบนบัตรเลือกตั้งในการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะเห็นชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับก็คือโดนัลด์ทรัมป์กับแฮร์ริสอยู่แล้วนะครับแต่คะแนนที่ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแต่ละคนเนี่ยจะได้รับก็จะถูกนำไปกำหนดตัวแทนที่จะเป็นคณะผู้เลือกตั้งนะครับ แล้วถ้าถามว่าไอ้คณะผู้แทนเลือกตั้งเนี่ยคือใครล่ะ คำตอบนะครับก็คือไม่รู้ครับว่าเป็นใครนะครับแต่ว่าที่แน่ๆเลยก็คือคนกลุ่มนี้เนี่ยจะได้รับการจัดสรรคัดสรรแล้วก็เลือกมาโดยพรรคการเมืองแต่ละพรรคอยู่แล้วนะครับซึ่งไอ้จุดนี้เนี่ยประชาชนชาวอเมริกันทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับว่าไอ้แต่ละคนที่จะไปเป็นตัวแทนเขาในการเลือกผู้นำอีกครั้งนึงเนี่ยมันเป็นใครนะครับเขาก็แค่ออกไปใช้สิทธิ์ของตัวเองนะครับไปกาชื่อของคนที่ชอบก็คือโดนัลด์ทรัมป์หรือกามาลาแฮร์ริสครับแค่นั้นเองครับก็จบในการเลือกตั้งของตัวเองไปแล้ว โดยคณะผู้เลือกตั้งนะครับทั่วประเทศของอเมริกาเนี่ยเขาจะมีอยู่ประมาณห้าร้อยสามสิบแปดคนแต่ละรัฐเนี่ยจะมีจำนวนคณะผู้เลือกตั้งเท่ากับจำนวนผู้แทนของรัฐในรัฐสภาก็คือสมาชิกผู้แทนราษฎรหรือว่าสสเนี่ยบวกเข้าไปสองตามจำนวนของวุฒิสมาชิกหรือว่าสวที่ทุกรัฐเนี่ยจะมีรัฐละสองคนก็จะมียกเว้นอยู่ที่หนึ่งครับก็คือที่กรุงวอชิงตันดีซีจะมีคณะผู้เลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยสามคน ถัดมาก็คือขั้นตอนสุดท้ายครับก็คือขั้นตอนที่สี่ครับก็คือการเลือกผู้นำประเทศของคณะผู้เลือกตั้งที่เลือกกันมานะครับซึ่งตรงนี้ครับจะเรียกว่า electoral vote นะครับคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวแทนของประชาชนเนี่ยไปโหวตนะครับว่าให้ใครเนี่ยขึ้นมาบัญชาเกมการเมืองของอเมริกาในครั้งนั้นนะครับก็คือปีนี้ก็คือมีโดนัลด์ทรัมป์กับกามาลาแฮร์ริสครับ ในขั้นตอนนี้ครับรัฐต่างๆส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้กฎ winner takes all นะครับก็คือหากผู้สมัครเป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนใดนะครับได้คะแนนเสียงจากประชาชนหรือที่เรียกว่า popular vote ในรัฐมากกว่าก็จะได้คะแนนคณะผู้เลือกตั้งในรัฐนั้นเนี่ยไปทั้งหมดเลยนะครับ แต่จะมีเพียงสองรัฐนะครับก็คือรัฐเมนกับรัฐเนแบรสกานะครับที่จะไม่ได้ใช้ระบบ winner takes all นะครับ แต่จะใช้ระบบแบ่งสรรสัดส่วนคณะผู้เลือกตั้งประธานาธิบดีของแต่ละพรรคตามคะแนนเสียงผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของพรรคนั้นๆนะครับได้รับจากประชาชน เมื่อถึงวันเลือกประธานาธิบดีครับผู้เลือกตั้งประธานาธิบดีแต่ละคนเนี่ยจะต้องลงคะแนนเสียงหนึ่งเสียงและผู้สมัครรับเลือกตั้งประธานาธิบดีเนี่ยที่ได้รับคะแนนเสียงจากคณะผู้เลือกตั้งเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้เกินกึ่งหนึ่งนะครับหรือว่าต้องได้คะแนนเนี่ยเกินสองร้อยเจ็ดสิบเสียงก็จะถือว่าเป็นผู้ชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐในรอบนั้นๆครับ และหลังจากที่ทราบกันแล้วนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะนะครับใครจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของอเมริกาเนี่ยวันที่ยี่สิบมกราคมครับหรือหากว่าในช่วงรอบนั้นนะครับมันวันที่ยี่สิบเนี่ยมันไปตรงกับวันหยุดราชการหรือว่าวันหยุดอะไรก็แล้วแต่เขาก็จะมีการเลื่อนออกไปเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดครับซึ่งวันนี้นะครับก็คือมีความสำคัญก็คือว่าผู้ที่ชนะเนี่ยจะต้องพารองประธานาธิบดีเนี่ยเข้าไปสาบานตนนะครับเพื่อเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่ครับอันนี้ก็เป็นขั้นตอนการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกานะครับแบบรวบรัดนะครับที่เอามาฝากกันนะครับว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยอเมริกาใช้ระบบแบบไหนใช้วิธีการแบบไหนในการเลือกผู้นำขึ้นมานะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในการเลือกตั้งของมหาอำนาจโลกที่หลายๆประเทศเนี่ยจับตามองกันอย่างใกล้ชิดครับครั้งนี้ครับว่าจะเป็นโดนัลด์ทรัมป์หรือว่านางกามาลาแฮร์ริส จากพรรคเดโมแครตครับ